โอ้สเปรย์อีกนิดนึง สวยมากเลยอะ โอ้ยแต่ลายมือฉันแย่ไปหน่อยนะนะแต่ background ข้างหลังนั้นมันสวยมากเลยอะเป็นสี rainbow ซะด้วย เฮ้ยแต่ฉันไม่น่าเขียนตัวอักษรเลยอะขอเขียนไปปุ๊บเนี่ยตัวเละปั๊บเลยโอ้ยกลายเป็นรูปที่ฉันวาดไม่สวยเลยมั้งเนี่ย ช่างมันเถอะพ่นใหม่ก็ได้ ฉันน่ะชอบระบายสีและวาดรูปมากเลยถึงแม้มันจะไม่สวยก็ตามมันนะ เติมสีเทาไปนิดนึง แค่นี้แหละก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่นิชา ดูมือถืออย่างเดียวเลยนะไม่เล่นกับน้องบ้างหรอ โหแม่ก็น้องไม่ยอมเล่นกับหนูด้วยนี่นา นี่ลูกโหอ่านหนังสือพิมพ์เฮ้ดินสอพิมพ์เอ้ยดินสอพิมพ์อะไรเราโอ้ยหนังสือพิมพ์มาถูกแล้ว นี่พ่อพูดอะไรเนี่ยอย่าพูดเร็วมากก็ได้นะฟังไม่รู้เรื่อง โอโอเค ทีก้าทีก้าเป็นอะไรอ่ะหน้าบูดเป็นตูดลิงเชียวเฮ้นี่หนูไปว่าน้องเขาอย่างนั้นทำไมอ่ะ ก็หน้าน้องอะดูสิคะแม่ เออจริงด้วยสิทีก้าไปโมโหใครมาน่ะหน้าตาบูดเบี้ยวเชียวไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเมื่อวันก่อนเลย อ๋อ ทีก้าเป็นอะไร นี่แม่มีผลไม้เตรียมสดสดใหม่ๆหวานหวานเปรี้ยวๆนะจ๊ะ กินไม่กันกัน โหแม่ฟังไม่รู้เรื่องเออแม่พูดผิดจ้ะกินกันไหมเอ่ยพ่อเอา ใครบอกให้พ่อกินฉันบอกให้ลูกลูกทานนี่นะจ้า เธอน่ะไม่ต้องกินเลยไปซื้อ ที่อื่นกินก็ได้ โอ๊ยแค่นี้ก็ไม่ยอมให้พ่อกินพ่อขอส้มลูกนึงเลยนะวิตามินซีสูงสูง โอ้ยส้มลูกนั้นน่ะฉันให้นิชาต่างหากแล้วส่วนสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่กันน่ะ ฉันให้ทีก้า ตู่แล้วพ่ออ่ะพ่อไม่ต้องกินหรอก ไปตลาดนะไปซื้อเอาเองสิ โอ้ยพ่อมันมีเงินซื้อ แหมไม่มีเงินซื้อเลยเล่าโอ้ย เฮ้ยแม่ทะเลาะกับพ่อซะแล้วอ่ะลูกๆทานสตรอเบอรี่กันสิแม่เพิ่งยาสดๆใหม่ๆเองนะอ่ะทีก้าไป ไม่อ่ะตกลงทีก้าเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยทีก้าอยากไปเดินป่าสิพี่ฮะเดินป่างั้นเหรอลูก ใช่แล้วค่ะ <laughs> โอ้ยพ่อเป็นอะไรเนี่ยขำอยู่นั่นแหละ ขำจนจะท้องแข็งแล้วมั้งเนี่ย พ่อขำสไตล์ผมทรงนี้มากเลยดูดิดูดิ <laughs> อะไรของพ่อทีก้า นั่นน่ะสิพี่นิชา ทีก้าว่าพ่อเนี่ยพ่อดูแปลกๆอะ อ่านเล่มนี้ดีกว่าเบื่อเล่มนั้นแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> โอ้ย เห็นไหมไอจนจะเจ็บคอเลยใช่ไหมน่ะ ป้าพ่อแค่ เออเออเอออารมณ์เข้าคอน่ะก็เลยไออะ <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชม ดูตรงนี้ดิอุ้ย ดูสิทุกคน ตรงเนี้ยพ่อเขาแบบหัวข้างในหัว ในผมมันมีลูกไฟด้วยเธอ เธอ เขามีได้ไงเจ๊สุดๆครับ นี่ทิก้างั้นพวกเราไปเดินป่ากันไหมอะ เอาสิเอาสิ ได้เลยไปจัดเตรียมชุดให้พร้อมกันก่อนสามสองหนึ่งเริ่ม ทุกคนทีก้าอยากเปลี่ยนใจอะ เปลี่ยนอะไรไม่อยากไปเดินป่าแล้วเหรออุตส่าห์เตรียมชุดพร้อมเตรียมของไปพร้อมขนาดนี้จะไม่เดินป่าได้ไงน้อง เออไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่มาหมายถึง อย่าบอกนะว่า อะไรลูก คือทีก้า ไม่อยากเดินป่า แล้วทีก้าจะไปไหนเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว พออุตส่าห์เตรียมของไปบายหาชุดเลยนะดูน้ำลายไหล เปล่าทีก้าไม่ได้เดินป่าทีก้าเนี่ยอยากไปที่น้ำตกไปแคมป์ อ๋อ ที่มันอยู่ใกล้ๆป่ากันเหรอ ใช่แล้วจ้ะพี่ เอออย่างนั้นพ่อก็อยากไปอยู่นะลูก งั้นเราไปกันเถอะ เอาพวกผลไม้ผักไปด้วยสิจ้ะลูก โอเคค่ะแม่ นี่ เอาขนมด้วย ไว้แม่เจ้ากินไปดีกว่าเละแล้ว เอาเป๋าตังไปด้วยไม่ต้องเอาตุ๊กตาไปหรอกน้องเอาไปสิพ่อถือเอง งั้นเราไปกันเถอะ ไปสามสองหนึ่งเริ่ม สามสองหนึ่ง วาร์ปมาแล้วโอ้โหแม่หนูแบกของพวกนี้มันหนักมากเลยอะแม่ ใช่แล้วสิลูก โอ้ยอะไรก็ของพวกนี้จ้ะลูก แผนที่พวกนี้เนี่ยของใครเอ่ยนะไม่รู้อะเก็บไว้ก่อนเถอะ นี่อาจจะเป็นบ้านของเรา <laughs> ทิก้าปูนอนก่อนละกันนะ สีอะไรดีอะ สีเขียวละกัน สีสันฝุดๆเลย ปูนอนข้างใน ชิก้าชอบสีเขียวอ่ะเอาเขียวดีกว่า โอเค เอาหมอนมาด้วยดีกว่าแม่พกหมอนมาเปล่า พกมาสิลูกทำไมจะไม่พกตุ๊กตานุ่มๆของหนูก็มี เต็นท์ก็มีด้วยนะจ๊ะ เต็นท์นี่กองไว้ตรงนี้เลยล่ะ เดี๋ยวค่อยนอนเอา เอ๊ะเราจะสร้างเป็นที่นอนหรือสร้างเป็นเต็นท์ในนี้ดีนะ ตามสะดวกจ้ะลูก หนูว่าสร้างเป็นแบบนี้ดีกว่า น่าจะนุ่มสบายล่ะมั้ง วางขวดน้ำไว้ด้วย <laughs> หมอนเตาแก๊สเออเราก็มีเตาอยู่แล้วเนาะ แต่เราใช้เตาแก๊สแทนก็ได้ แล้วหมอนล่ะคะแม่ เราเอาก่อนสิจ้ะลูกอย่าเพิ่งใจร้อนไป เราก็พกอาหารมาด้วยนี่นา <laughs> แม่เจ้าเปิดไม่ออกตายทำไงเรา ฮะใครตายเปล่าจ้าลูก แม่น่ะแค่หยิบของในกล่องนี้ไม่ได้เลยอะลูกอุ้ยนี่ <laughs> กล้องส่องทางไกลนี่ไงหมอนน้อย แล้วก็พวกต่างๆของต่างๆอาหารเนี่ยแน่นอนไว้ในตู้เย็นตรงฝั่งนี้ โหทีก้าทีก้าจะนอนที่เดียวเหรอ ใช่สิคะ เต็นท์ทุกคนวางไว้ไหนดีหน้าตรงนี้ละกัน อ่ะ ไว้ห่มตอนนอน เต็นท์ของนิชาสีอะไรสีเขียวค่ะ สีเขียวเหรอไม่ใช่สีชมพูเหรอ ใช่ค่ะเขียวค่ะ อ้าวแล้วไม่ใช่สีชมพูอ่ะ อ๋อสีชมพูพ่อบอกว่า มันใช้ไม่ดีแล้วอะค่ะอ๋อใช้ไม่ดี หรือพ่ออยากได้สีชมพูโอ้ยเปล่าหรอกพ่อไม่ได้อยากได้หรอก โอเคที่นอนแต่ละคนน่ารักกันมากเลย เฮ้ทิก้าจะนอนตรงนี้คนเดียวเลยล่ะ <laughs> แหม แม่นอนสีส้มนอนใกล้ๆลูกทีลูกนิชานะจ๊ะ ค่ะส่วนพ่อก็นอนใกล้ๆด้วยแถวๆนั้นแหละ <laughs> นี่ทีก้ามาถึงก็นอนเลยเหรอเราไปพายเรือเล่นกันเถอะไปดูน้ำตกกันโอเคค่ะ นี่นั่งเรือพร้อมกันเนาะทีก้าพายเรือไหม โหแม่หนูต้องอุ้มทีก้าอีกอะ ทีก้าถือกล้องส่องทางไกลพี่พายเรือกับแม่ เอาแล้วพ่อล่ะพ่อไม่ต้องไปหรอกอ้าวทำไมล่ะ ทำไมไม่ให้พ่อไปล่ะคะ โถทีก้าจะให้พ่อไปเขาให้พ่อเขาไปทำไมแล้ว ไม่ต้องพาพ่อเขาไปเลยเนาะ ใช่แล้ว โอ้พ่ออยากไปอ่ะไปก็ไป เอาละ นางสังสามเจอ ว้าวน้ำตกสวยจัง พ่อว่ามันจะมีบางอย่างสวยกว่านี้นะ เสียงอะไรอะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะ นั่นมีอะไรด้วย ฮะ ว้าว ไมตะโพนี่ยูนิคอร์นไม่ใช่ไมตะโพนี่ลูก มีอะไรมาอีกอะ ว้าวที่นี่มีกากเพชร หินสวยงาม โอ้ยเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะ ว้าว สวยจังเลย พายเรือกัน เจอเพชร อุ้ย ทีก้ามีเพชรด้วยอ่ะอุ้ยทีก้าอยากได้ <laughs> อย่าเลยมันเป็นของที่ไหนไม่รู้ไม่ต้องเอาไปหรอก ไปไปไปกันต่อเที่ยวต่อว้าวที่นี่สวยมากเลย ว้าวพ่อชอบมากเลยอ่ะ อยากมาที่นี่ทุกวันจัง ว้าวเรือพัดก็ดีด้วย ถ้าฝนตกนี่น้ำท่วมเลยล่ะ <laughs> ว้าพอตกน้ำ ไม่เป็นไรพ่อว่ายน้ำเป็นอยู่เอ้ยอะ <coughs> โอ้ย พอหนาวเลยล่ะหนาวเย็นสดชื่น
สวัสดีครับผมคือต้นไม้เปรี้ยว ส่วนฉันน้องหินน้อย
น้องหญิงครับ
น้องหินเราไปถังขยะกัน
อุ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นนะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาทีก้าหายทีก้าไปขี่ม้ามาตะโพนี่ก่อนนะ